มาทำอะไรแต่เช้าคะเนี่ย
โอ้ยมะขามร่วงกันเลย มาเข้ามาในสวนมาหามะขามครับ โอ้
อ่ารีวิวมะขาม
มะขามจาก ไรฉัดชัย
ชัดอะไร
ฉัดกระมวล มีทุเรียนด้วยนะครับ ด้วยนะครับ แต่แต่ไม่ออกลูกครับ แต่ขนุนออกลูกครับนั่นไปดูพาเดี๋ยวพาไปดูครับ โอ้ย
กิ้งกือไปดีกว่า
ไหนอะไหนอะไหนอะ ไปไปกลัว
นำหน้าไปเลยครับจะไปทางไหน
นู่นครับ ไม่ไม่นู่นส่งขนุนให้เขาดูสินั่น
อ่ะคะ นู่นน่ะเหรอฝากถือปืนนะครับ เห็นไหมเห็นขนุนไหม
ไปกลับบ้านกัน
ไปกันต่อ
ไปทำช็อกโกแลตดูไบ
เดี๋ยวเราไปอวดทุเรียนก่อนดีกว่า
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำช็อกโกแลตดูไบนะคะ ปีที่แล้วเราทำป๊อปคอร์นใช่ไหม
ใช่
แต่ปีนี้เราทำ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 ช็อกโกแลตดูไบ ไปไปไป
ลองครับผม อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับ
แต่ว่ามีต้นหมูด้วยจะเหยียบ
แต่ว่ายัง ยังน้อยอยู่ <gasps> ใครเคยเล่นบ้าง
อันนี้ปีที่แล้วสองปีที่แล้วก็เล่นเนาะ ใช่ไหม
เราเล่นทุกปี เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็บาน
มันบานเสร็จแล้วมันก็จะฮุบ
อ้าวทำไมมันนานจัง
ไหนมันจะบาน เราชอบมากเลย
อ้าวมันไม่เห็นบาน ไปเถอะ
ไปไปเดี๋ยวไปทำช็อกโกแลตดูไบกัน
ไปเดี๋ยวเราไปรีวิวต้นอื่นอันนี้จะเป็นต้นมะขามนะคะ มะขามทั้งนั้นเลย น้ำหน้าเลยค่ะเจ้าของสวน อุ๊ยดูขนุนต้นนู้นสิ
ไหน
เห็นไหม
โอ้โหเอาเยอะมาก
จะพาไปดู
ต้นกระท่อมก็เยอะนะ
โอ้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 
โอ้โอ้
โอ้ ลองนับสิว่ามีกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
แปดแปดทั้งอันนี้ เก้าสิบสิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสองสิบสามต้นนี้มีขนุนสิบสามลูกโอ้
สิบสาม
อะไรกันครับเนี่ย ไป
ไปไปทำช็อกโกแลตดูไบกัน ไม่ขอโทษครับฮาลิ
อันนี้ก็ต้นทุเรียน
ช็อกโกแลตดูไบครับ
อันนี้ก็ต้นมะขาม นี่อันนี้ก็จะมาโซนทุเรียนแล้ว
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนจิ๋ว
ที่ไหน
นี่ต้นทุเรีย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 น
แล้วก็ทุเรียนทุเรียนร้อยต้นครับ ใช่ไหม
ใช่ก็ใช่ค่ะ
ส่วนนี้ทุเรียนร้อยต้นครับ นู่นนู่นก็ด้วยนี่ก็ด้วยนู่นก็ด้วยนี่ก็ด้วย
อืมนี่ใครเคยเห็น
แต่ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะครับ
สับปะรดบ้าง
สับปะรด
นี่อันนี้ไม่ได้จับตั้งนะมันขึ้นเองอย่างนี้ต้นสับปะรด
เรามามันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่นี่
ขอรดน้ำให้สักหยดนะคะ
อันนี้ทุเรียนทุเรียนจิ๋ว ต้นนี้ขึ้นหกลูก
วิน่ารัก
อย่าไปดม
ยังไม่น่าจะมีเนื้อนะ
ไป
เดี๋ยวเราพาไปดูทุเรียนจิ๋วอีก อยู่ตรงโต๊ะ
เดี๋ยวพาไปดูทุเรียนจิ๋วที่มันร่วง
อุ้ย รังผึ้ง
ไปเดี๋ยวพาไปดูทุเรียนจิ๋วที่มัน
แตงโมแตงโมเห็นไหมเห็นแตงโมไหม
ทุเรียนจิ๋วที่มันร่วงลงมา
ไม่ต้องมะนาวนะ
อืม
นี่แตงโมตก
ไปพาไปดู
ทุเรียนจิ๋วแต่ก็มีเนื้ออยู่นะ
หอมมากใช่ไหมทุเรียนจิ๋วอะ
นี่ มันร่วงลงมาครับ
ไม่มันร่วงลงมา เต็มเลย ใหญ่กว่าบนต้นเลยจริงๆแล้วมีเนื้อแล้วนะมันหอมมากเนี่ยเนื้อมันสีขาวๆเลยเห็นไหม
เดี๋ยวมันก็โตนี่โอ้โหเนื้อคือ
เนี่ยเนื้อมันเป็นสีขาวอะ เสียดายมากมีเนื้อแล้วแต่เราไม่ได้กิน
เดี๋ยวรอทุเรียนโตก่อนแต่ตอนนี้ขนุนโตแล้วเดี๋ยวเราลงคลิปขนุนมาให้นะคะ ว้าวแหลมมากมา